สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Car Review by Siammotoring นะครับ ผมโอ๊ตจากพัชระบูรณบุตรครับผม
ครับผมวิทูลกุลธวัชชัยครับ
ไม่ใช่มาเราแค่สองคนนะครับ เรายังมีสาวสวยอีกหนึ่งคนนะครับ
อืม
มาเป็นผู้ที่จะมีข้อสงสัยมาสอบถาม
เป็นสาวสวยขี้สงสัย
ใช่สาวสวยที่สงสัยกูรูทูนของเรา น้องกิฟต์ครับผม
ครับผม
ค่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เราทั้ง 3 คนครับ จะนำเอารถอะไรมาฝากชาว Car Review กัน
ครับก็เป็น
กูรูของเราบอกดีกว่า
รถ SUV ในกระแสครับก็มาจากค่าย
ครับ
Honda นั่นก็คือ Honda CR-V นั่นเองครั้งนี้เราเอาตัวเครื่องยนต์เบนซินมาให้สัมผัสกันก่อน
โอเคอ้าว
เราเริ่มดูรถกันดีกว่า
โอเค มีข้อสงสัยเยอะอยู่แล้วล่ะดูท่าทางยังไงดีครับ
เริ่มจาก ด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้า
ด้านหน้าเอาง่ายๆจริงๆมันก็ยังคนดูเขาก็ยังรู้ว่าเป็น CR-V แหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มัน
แตกต่าง
ใหม่นี่เลยไฟหน้า
ไฟหน้า
อืม
ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED แล้ว
Daylight
Daylight ก็มีมาครบนะครับ
ครับ
มันเป็นเหมือนลายเส้นลายเส้นป่ะคะ
ใช่แต่จริงๆถ้าสังเกตดูครับการดีไซน์เนี่ยตัวไฟ
ใช่
LED เนี่ยมันก็จะคล้ายกับ Accord กับ Civic ที่เปิดตัวไปแล้ว
อ่าใช่
อือฮึ
มันก็คือ
พื้นฐานใกล้เคียงกัน
การนำ ใช่ก็คือนำเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
สืบมาใช้กัน
ค่ะ
ในหลาย ๆ รุ่น
ใช่
นะ
สังเกตกับฝากระโปรงหน้าก็จะมีเหมือนยกขึ้นมา
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอันนี้มันโดยหลักแล้วพวกรถสปอร์ตก็จะเป็นแนวแบบนี้
อ่าฮะ
ส่วนด้านท้าย
ครับด้านท้าย
ก็จะมี
ไฟเนี่ยเท่มากเลยผมบอกให้
การดีไซน์ไฟท้ายทรงใหม่
มันดูเป็นเหลี่ยมๆกันหมดเลยนะรุ่นอย่างนี้นะ
ใช่ ไม่แล้วที่มันเป็นเอกลักษณ์หรือเป็น symbolic ของไอ้เจ้าตัว
ค่ะ
CR-V ในหลาย ๆ รุ่นนะ
ครับ
คือไฟที่มันขึ้นไปตรงแถว ๆ เนี้ย อันเนี้ยมันคือใช่ใช่ใช่มันคือมันเป็น
คือไฟเบรกเยอะใหญ่มาก
symbolic ของเจ้ารถรุ่นนี้เมื่อมองรุ่นที่มันผ่านมาก็เป็นแบบนี้
ใช่แต่ว่าเขาก็จะมีการเพิ่มมาในช่วงของความยาว
นะ อ่าฮะ
ด้านข้างด้วยเพื่อให้รับกับตัวรถ ให้มันมีความแตกต่าง
ครับ
ฝาท้ายนี่ก็เป็นแบบเปิดแบบไฟฟ้าละ
อืม
เป็นแบบไฟฟ้า
จงเปิดขึ้นมา
ไม่ต้องแบบจับเลยนะ
โอ้โหเป็นไง
อันนี้ก็เป็นความสะดวก
นี่ ครับ
คุณผู้หญิงน่าจะชอบเพราะว่ามันก็ไม่เปลืองแรงด้วยฝาท้ายบานใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วเวลาปิดนี่คือสามารถสัมผัสตรงนี้
ๆใช่ รวมถึงการตั้งระยะความสูงด้วย เพราะว่า
เหรอ
บางครั้งเราไปจอดใต้ถุนใต้ตึกอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีความสูงของเพดานอยู่
อ่า
อ่า
เราก็สามารถตั้งความสูงของประตูหลังได้ครับผม
อ๋อเหรอ
อืม
มันก็เซตได้ครับ เวลา อันนี้ก็ปิดก่อน
อ่า
เนี่ย
อ๋อแค่นี้
อ๋อ
ประมาณหนึ่ง
อ่า
คือโฮไว้กดไว้ได้ กดอีกทีก็ขึ้นไปอ๋อ
ใช่ ใช
โอ่เค เข้าใจ
อ่าฮะ
ส่วนไฮไลท์อย่างหนึ่ง
ครับ
เบาะหลังแถว3เนี่ยแหละ พับได้เก็บ
อืม
เก็บของได้
ของได้นั่งได้
นี่
ไอตัวเนี้ยมันก็คือเขาออกแบบมาชาญฉลาดนะ เพราะว่า ระยะเนี้ยมันก็จะเสมอกับเบาะถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นระดับถูกไหมฮะการวางของบางทีที่เป็นชิ้นใหญ่เนี่ย
ชิ้นใหญ่
มันก็วางยากเพราะว่ามันต่างระดับ
มันไม่ได้ใช่ใช่
แล้วก็ การออกแบบแบบนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีช่องใส่ของข้างล่างให้เราอีก
ได้ด้วย
ๆเหมือนวางรองเท้าไว้ข้างล่างอะไร
ไม่
ถูก
อย่างเงี้ยใช่
คือ
ต้อง
ไหม
ใช้ทุกพื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ใช่
ใช่ใช่
เพราะงั้นเถอะ
อันนี้ผมถือว่า
สำหรับคุณผู้หญิงก็เนี่ยรองเท้าส้นสูง อะไรไป
ใช่มันเป็นความชาญฉลาดในการดีไซน์
ครับ
ค่ะ
ก็
โอเค
ไปค่ะ เราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า
ภายนอกหลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวนี้เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะตรงนี้
ใช่ ไม่เปลืองแรง
โอเค พี่ทูนด้านนอกเราหมดแล้ว เดี๋ยวเราคิดว่าเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าไหมคะ
กระจกข้าง
นี่
ละเอียด
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นไฮไลท์ของเจ้า
อืม
CR-V ตัวใหม่เหมือนกันนะครับมีกล้องเห็นไหมครับ
ครับ
อ๋อเออ
มันจะมีกล้องซึ่งจะไปแสดงผล บนจอด้านใน
อันนี้มันจะใช้เฉพาะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเพราะว่ามันโดยส่วนมากเนี่ยเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บเพราะเราจะต้องเปลี่ยนไปเลนซ้ายใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
แล้วบางทีด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นจุดบอดกันเยอะ
อือฮึ
อ่า
กล้องตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของ
ครับ
มุมมอง
นี่ตรงนี้ ตรงนี้
อืม
ก็ถือว่าจุดนี้เขาก็เล็งเห็นในเรื่องของความปลอดภัยรวมถึงตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวเหมือนกัน
ที่ฝังไว้ปกติเราจะเห็นไฟเลี้ยวมันจะเป็น
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
เล็ก
ใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นดีไซน์ทันสมัยละจะเป็นเล็กสวยงาม
เรามาว่ากันด้วยเรื่องของ ความสะดวกสบาย เรื่องของ feeling เวลาเราเข้ามานั่งแล้วดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคขอเริ่มที่ผมก่อนแล้วกันนะครับเข้ามาด้านในเนี่ยกว้างขวางนะครับนั่งไม่อึดอัดผมเป็นคนขายาวนะครับสูงประมาณ180 ผมว่าสบายนะครับแล้วการออกแบบ
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเรียบร้อย
ๆค่ะ
หรูหรานะครับไม่มีอะไรที่มันดูยุ่งยาก ในเรื่องของการมองไปสายตา ออกแบบได้เรียบร้อยแล้วหรูหรา
ครับ
อันนี้คือเหตุผลของผมของกิ๊บบ้างดีกว่า
ของกิฟ โซนด้านหลังแล้วกันเป็น
อ่ะว่าไป
area ของกิฟ
ครับครับครับ
<laughs> คือกิฟเหมือนกันเป็นผู้หญิงขายาว
อ่า
นี่เข้ามานั่งเนี่ยระหว่างเข่ากับเบาะหน้าเนี่ย
พื้นที่เหลือ
เหลือค่ะประมาณเกือบฟุต
อ่า
อืม
ได้นะประมาณ 20 เซนกว่าได้ยังแต่ว่ากิฟเพิ่งนั่งเล่นๆอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม นะฮะ ครับ
กิฟเพิ่งรู้ว่าข้างล่างเนี่ยมันสามารถดึงปรับได้
อ๋อได้
ใช่ค่ะเพราะว่า
ได้ได้ได้
คือถ้าอย่างเงี้ยมันจะกว้างเราสามารถดึงปรับขึ้นมาเนี่ยเพื่อขยาย
อ่า พื้นที่ข้างหลังตรงนู้น
พื้นที่ด้านหลังได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ใช่เผื่อคนนั่งแถวสาม
ครับ
อืม
การดีไซน์เนี่ยผมว่าเขาออกแนวเรียบหรูดูดีแล้วก็ค่อนข้างจะล้ำสมัย
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ คอนโซลแผงข้างประตูเนี่ยเหมือนจะเป็น cockpit
อ่าโอบล้อม
โอบรอบ
อืม
ใช่
เราไว้ไม่ได้นั่งแล้วรู้สึกตัวเราลอยๆขึ้นมาซึ่งลักษณะแบบเนี้ยค่อนข้างจะชอบแล้วมันก็จะคล้ายๆแนวรถสปอร์ตหรือรถแข่งด้วยซ้ำที่มันมี
อ่าฮะ ครับ
cockpit ล้อมรอบ
ค่ะ
พวงมาลัยก็เป็นแบบ3ก้านพร้อมปุ่ม multifunction มาให้
ครับ
แล้วก็ลักษณะวงพวงมาลัยเนี่ยจับค่อนข้างจะกระชับมือการดีไซน์เนี่ยมันจะมีโค้งเว้าให้
ค่ะ
อ่าฮะ
มันมีให้เราพักมือพักนิ้วได้ขับทางไกลเนี่ยคิดว่าไม่เมื่อยรวมถึงสังเกตดีๆจะมีช่องสำหรับเสียบ
นะครับ
USB เนี่ยหลายช่องมาก
ครับแบ่งๆกันไป
ใช่
ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคณปัจจุบันเนี่ยทุกคนมีสมาร์ทโฟน
พวกนั่งกันไปข้างหลัง4 คน
อ่า
สายไม่ถึงอ่ะ
คนเราขับอีกเอาตีซะ5คนขับไปแย่งกันชาร์จแย่งกันใช้
อืม
ใช
อืม
นะค่รับ
อ๋อและอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกคือการดีไซน์เนี่ยเบาะถ้าสังเกตเบาะหน้าเนี่ย
อืม
เขาจะมีค่อนข้างจะ
อบหน่อยอบ
โอบ
หนูมองเป็น
หน่อย
โอบแล้วก็
แบบเหมือนเบาะรถแข่งอ่ะ
ดูแล้วมันจะ
นิดนึง
slim ซึ่งเหตุผลในการทำแบบนี้
ครับ
มันจะเพิ่มทัศนวิสัยให้กับคนนั่งหลังได้
อืม
คือคนนั่งหลังเนี่ย
อืม
ไอ้ตรง
มันจะมีมุมมองที่กว้างขึ้นในการมองด้านหน้า
อ่าฮะ
เขาเรียกตรงหัวไหล่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่
อ่า
ใช่
ก่อนมันจะเป็นเหลี่ยม
ใช่ มากันที่หน้าจอหน่อยดีกว่า
ๆค่ะ
นะครับมีแผนที่มีอะไรต่างๆมีการตั้งค่าเรื่องของแผนที่ยานพาหนะการนำทางข้อมูลจราจรอะไรต่างๆนะครับในนี้มีหมด
คือสัมผัสแรกค่อนข้างจะรู้สึกดีกับรถที่ใส่ ระบบ Navigator มาให้เลยเพราะว่า
ค่ะ
รถบางค่ายบางรุ่นเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
มีระบบมา
แต่เราต้องไปเซ็ตเข้าไปอีก
แต่ว่า ต้องไปเสียเงินซื้อแผนที่ซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่ม
อ๋อ
อืม
เข้าไปก็คือแบบอันเนี้ยเขาให้มาเลยก็เลยรู้สึกดีกับรถที่มีระบบ Navigator มาให้แล้วณปัจจุบันเนี่ยผมว่าค่อนข้างจำเป็น
ค่ะ
ในการนำทาง
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะหลายๆที่เนี่ยมันมีสถานที่เกิดมาเยอะหรือว่า
หนูเนี่ยใช้ทุกวัน
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วรถแนวนี้ด้วยคือรถแนว SUV เนี่ยคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ป่ะบางทีเราไปต่างจังหวัดไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง
ใช่ ใช่ใช่
มีระบบนี้มาให้เนี่ยค่อนข้างจะช่วยเหลือได้อย่างดีมาก
ดีเลยดีเลยดีเลยครับมีเยอะมากนะครับ
ดีค่ะ
เรื่องของไอคอนยานพาหนะต่างๆอะไรเมื่อกี้วิธีการดู
แต่ว่ามันไม่ได้มีดีแค่ระบบ Navigator ครับมันก็จะมีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์
ใช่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  มีเยอะมีเยอะมาก
ทั้ง
มีตัวติดตั้งแอปด้วยเห็นไหมมีเบราว์เซอร์ด้วย
Apple แล้วก็ Android ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นเน็ตได้ด้วยนะ ถ้าเชื่อมต่อกับมือถือของเรา
มือถือ อ๋
อ่าฮะ
แล้ว
อ
ครับก็สำหรับในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มจากบริเวณพวงมาลัยก่อนพวงมาลัย multifunction เนี่ยมันก็จะมีการควบคุมอะไรต่างๆได้เยอะนะครับอย่างด้านขวามือเราเนี่ยก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะฮะก็อยู่บริเวณนี้ สามารถ control ได้จากบริเวณพวงมาลัยได้เลยรวมถึงด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีเป็นปุ่มสั่งงานด้วยเสียง ปุ่มรับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ปุ่ม control ฟังก์ชันต่างๆ ไอ้ระบบ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเราสามารถใช้เป็นแบบสัมผัสลูดขึ้นลูดลงแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะ กดก็ได้นะครับมีให้เลือกได้หลากหลายรวมถึง ปุ่ม information ต่างๆหน้าจออันนี้มันก็จะมีถ้ากดไล่ไปถึงไอ้ เห็นรูปถ้วยกาแฟเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็คอยช่วยเตือนสมมุติเราขับขี่รถทางไกลเดินทางไกลเงี้ยแบบ
ครับ อือฮึ
อาจจะขับเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงโดยไม่ได้พักเลยเนี่ย
ครับ
รถก็จะคำนวณให้ว่ามันควรจะถึงเวลาที่เราต้องพักแล้วจอด
อ่าฮะเติมความสดชื่นหน่อย
พักผ่อน ดื่มเครื่องดื่มสักนิดนึงเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะมีสัญลักษณ์รูปกาแฟถ้วยกาแฟเด้งขึ้นมาพร้อมกับเสียงเตือนตึ้งๆนิดนึง
อื
ก็เตือนให้เราจอดพักเพื่อ
ม ครับ
อัปเดตตัวเองนิดนึงถัดมากับช่วง กลางคอนโซลเกียร์
ครับ
ก็จะดูดีไซน์เรียบๆง่ายๆเอาเริ่มจากปุ่ม Econ ก่อนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มช่วยในการ ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ก็จะมีการควบคุมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเรื่องระบบปรับอากาศการลักษณะการขับขี่คันเร่งทุกอย่างเลยเพื่อจะให้รถประหยัดน้ำมันที่สุดฝั่งนี้ก็จะมี2ปุ่มให้เห็นก่อนนะอันแรก
ครับ ครับ
P Parking
ปุ่มจอด
Parking
เบรกมือไฟฟ้า
อืม
ครับ
ครับก็ใช้งานง่ายๆดึงขึ้นมาก็เบรก เหมือนเราขึ้นดึงเบรกมือละ
ปลายนิ้วเองเหรอใช้ปลายนิ้วอีก
ใช้นิ้วอีกแล้วอ่ะ
ไปนี้ถูก
แล้วเหรอ
ใช้นิ้วอีกแล้ว
ต้อง
ติ๊กเดียวแค่เนี้ยนะคะ
เออ อ่านี่แหละ
ปลดก็เหยียบเบรกต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วก็กดลงมันก็จะเป็นการปลด
ครับ อ่า อ่าก็ บด
เบรกมือนะครับส่วนด้านล่างลงมาเนี่ยเบรกโฮง่ายๆเลยคือลักษณะเรากดใช้งานใช่ไหมฮะเราขับขี่ปุ๊บ
อืม
บนท้องถนน
ครับ
รถคันหน้าจอดเรากดเบรกปุ๊บถ้าเราใช้เบรกโฮเนี่ย เบรกเสร็จรถจอดอยู่นิ่งเราปล่อยเบรกได้เลย
ปล่อยได้เลย
โดยเราไม่ต้องมาปลดเกียร์เป็นเกียร์ N
ครับ
รถมันก็จะอยู่นิ่ง
อืม
อืม
แต่ถ้ารถคันหน้าเคลื่อนปุ๊บเราก็เหยียบคันเร่ง
ได้เลย
ก็มันก็ไปอัตโนมัติอืม
มันก็ไปของมันเลย อันนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการจราจรขับในเมืองถ้ารถติดๆเนี่ยส่วนระบบเกียร์เนี่ยก็เป็น CVT
ครับ
ก็ตามสไตล์เกียร์ CVT ทั่วไปครับก็ใช้งานได้นุ่มนวล อัตราเร่งดีทำงานได้สะดวกแล้วก็การออกแบบจุดเด่นของเกียร์ CVT ก็คือขนาดเล็กน้ำหนักเบา
ครับ
อืม
โอเค พร้อมกันแล้วนะครับผมว่าเรา ขับไปลองสมรรถนะของเจ้า CR-V ตัวล่าสุดกันดีกว่านะครับว่าอัตราเร่งเป็นไงบ้างนะครับ เปลี่ยนช่องทางซ้ายเปลี่ยนช่องทางขวานะครับ feeling ในการขับเป็นยังไงกับกูรูแล้วก็นักกิจครับ
อืม
อ่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของอัตราเร่งกันหน่อยดีกว่า
ครับ
นะครับอ่ะ โซโล่เลยครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า CR-V คันนี้
ก็เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถแล้วก็สเปคของเครื่องยนต์
ครับ
ในการขับขี่จริงผมถือว่า รองรับการใช้งานได้ดีนะครับ
ครับ
ก็เครื่องยนต์ 2004 ก็ มีการตอบสนองที่ค่อนข้างจะดี แต่ว่าเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ CVT แน่นอนว่า
ครับ
ให้ความนุ่มนวลที่ดีในการขับขี่ค่อนข้างเยอะ ส่วนถ้าใครชอบแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมลอง ผมว่าคืออัตราเร่งเนี่ย มาตรฐานคนแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยผม kick down อยู่ ตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วล่ะ
ครับ
อัตราเร่งขนาดนี้กับรถไซส์นี้เครื่องยนต์แบบนี้
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่ารถมันจะมีความสูงจากใต้ท้องเนี่ยค่อนข้างเยอะจากกับพื้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันก็ยังสร้างความมั่นใจให้เราได้ดี
ไม่โครง
ไม่โค้งไม่โค้งรวมถึงการเข้าโค้งด้วย มันก็ยังมีความนิ่ง แต่เรื่อง อัตราการกินน้ำมันเนี่ย เท่าที่สัมผัสมาได้ระยะสั้นๆก็คือ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า อยู่ที่ปลายเท้าคนขับนะ
อืม
เพราะว่าบางคนใจร้อนเนี่ย เนื่องจากรถมันตัวใหญ่มีน้ำหนัก แล้วถ้าใจร้อนต้องการอัตราเร่ง จี๊ดๆตลอดเวลาเนี่ย kick down บ่อยๆ อันนี้กินแน่
เอาเป็นเรื่องปกติ
อ๋อใช่เพราะว่ามันสูบ
เรื่องปกติใช่ใช่
สูบอัดใช่ไหม
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ
ยอด
Car Review by Siammotoring นะครับกับการมาสัมผัสเจ้ารถ
ครับผม
SUV นะครับ
ใช่
Honda CR-V ตัวใหม่ล่าสุด
ก็รุ่นนี้เอาเต็มๆก็คือ Honda CR-V 2.4 EL
ค่ะ
อ่าฮะเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซิน
ตัวท็อป ถูกต้องครับผม
นะครับ ในเทปต่อๆไปนะครับ เราจะพาทุกๆท่านไปสัมผัสกับรถยนต์ยี่ห้อไหน คันไหนรอติดตามแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
แต่ก่อนจากไปเดี๋ยวต้องขอขอบคุณบริษัท Honda ก่อน
โอ้ไม่ได้เลย ต้องขอขอบคุณเลยที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาสัมผัส
ใช่ <laughs>
ใช่
นะครับ รถยนต์ดีๆ แบบนี้
ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
<laughs>
นะฮะ
และสำหรับวันนี้
ลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
พบกันโอกาสหน้าสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ค่ะ
ับ